สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ พาน้องนาซ่ากับน้องขวัญชัยนะคะ ไปงาน วันเกิดน้องวันดีนะคะ ครบ5 ปีนะคะ พาน้องไป <laughs> ทานนะคะแม่ค่ะทานผลไม้นะคะบุฟเฟ่ต์นะคะ พาไปร่วมวันเกิดน้องนะคะ ทานบุฟเฟ่ต์นะคะ <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ให้ไล่สด สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ FC ทุกท่านนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ พูดคุยทักทายได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า น้องยังไม่มีชุดนะคะ ชุดน้องยังไม่เสร็จนะคะแม่ค่ะ ตัดชุดแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เข้ามาข้างในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าบ้านของน้องๆอยู่ข้างนอกหมู่บ้านนะคะแม่ๆค่ะ นี่เป็นข้างในหมู่บ้านนะคะ ช้างจะเยอะไหมเนาะ <laughs> ช้างมีกี่เชือกเนาะค่ะเนาะวันนี้นะคะ รอลุ้นนะคะ น้องวันดีคนสวยนะคะ <coughs> เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะคะแม่ๆค่ะ ทั้งไอทั้ง เป็นหวัดนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายให้กำลังใจได้นะคะแม่ๆขา วันนี้นะคะจะ พาน้องๆเพชรทองทั้งสองเชือกนะคะ ทานบุฟเฟ่ต์นะคะ <laughs> วันเกิดน้องวันดีนะคะผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ เข้าในซอยแล้วนะคะ บ้านก็จะอยู่ลึกลับนิดนึงนะคะ คอมเมนต์ เข้ามาได้เด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้จะพาน้องๆนะคะ ไปงานวันเกิดน้องวันดีนะคะ แล้วหน้าบ้านเย็น แล้วหน้าบ้านเย็น อ๋อบานเย็น ไปแล้วนะคะแม่ๆค่ะ คอมเมนต์ค่ะ อันนี้จะเป็นข้างในหมู่บ้านนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่า บ้านน้องอยู่ลึกลับมากๆเลยนะคะบ้านน้องวันดีนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่มันจะขับรถเรียบด้านอาศัยกองกันเน่หนึ่ง ซอจีไว้มะนาวเลยกับ
ฮะ
คือไหม ว่า
ฮะ ฮะ เอามาให้กันโอ้
โอ้โหช้างเยอะมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวแม่ควานจะไปหาน้องวันดีข้างหน้านะคะ ไปทางนี้ไม่ได้นะคะแม่แม่ขา ไปทางนี้นะคะ มาถึงแล้วนะคะแม่แม่ขาบุฟเฟ่
แต่งชุดอยู่เรียกว่าทุกเปียบ
นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ผลไม้เยอะมากๆเลยนะคะ มีแอปเปิลด้วยนะคะแม่แม่ขามีแอปเปิลด้วยนะคะ ในน้อยเจ้าของวันเกิดนะคะ ช้างเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห
ห้าม ห้ามนะ เดินแค่นี้
ดูเจ้าของวันเกิดนะคะสวยมากๆเลยนะคะ น้องวันดีนะคะ ใส่ชุดสวยด้วยนะคะนี่เหม่งน้อยนะคะเหม่งน้อยนะคะแม่คะเหม่งน้อย แอปเปิลด้วยนะคะ นี่นะคะ แอปเปิลเลยนะคะ น้องครีม อาเจียมโปะเน่าละ คุณตาเน่าสิละ อาจจะมือคุณตามาโกน้องเน่าเอง
มีตัวหนึ่งน้องครีม
เออเจียงเน่า ดูเจ้าของวันเกิดนะคะโหน้องครีมแต่งชุดสวยมากๆเลยนะคะ
หนึ่งสองน้องมองหนึ่ง
น้องวันดีนะคะ
น่าจะมากัน อ๋อ น้องครีม
เออน้องครีมน่ะ
ข้างล่าง
เออ
อาหารกะเพราจานแดง จะกลัวจะกลัว น่าจะมากันครบแล้วนะคะ แต่งตัวสวยมาก
ช้างเยอะอยู่นะคะแม่แม่ขาช้างก็เยอะอยู่นะคะ ฝั่งนู้นด้วยนะคะนาซาจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่แม่ขาฝั่งนู้นก็เยอะนะคะ นาซาขวัญชัยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
บานเย็นนะ
มีทาโร่นะคะ ทาโร่น้องวันดีคุณยายบุญช่วยนะคะกฐินบานเย็นนาซาขวัญชัยนะคะฝั่งทางนู้นนะคะ ดูเหม่งเหม่งน้อยนะคะแม่ขาเดี๋ยวจะพาไปดูเหม่งน้อยเด้อ
เข้ามาดู เขาแบบว่า
โอ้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 ยักโกมันแน่อะไรยักปิวจุดทักแน่
อ๋อพี่นาต้ารับก่อนแล้ว
เออรับก่อนแล้ว
วันเกิดน้องวันดีค่ะคุณแม่เพน ค่ะวันเกิดน้อง
เอมัวเอจะเอเรียนตัว
นี่นะคะน้องวันดีนะคะ
ลูกสาวแม่นวลค่ะแม่เพนค่ะ
อันนี้น้องครีมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวสวยกว่าเจ้าของงานอีก อันนี้แต่งตัวเด่นกว่าเจ้าของงานอีกนะ
ดูน้องครีมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ดูอยู่ทางนู้นนะคะแต่ไม่ได้แต่งชุดให้เลยนะคะหนูก็ไม่ เอ้รู้ไหมจะใส่ชุดอะไรชุดของเจ้า วันนี้นะคะพี่น้องชาวช้างมาร่วมงาน
ช้างเยอะนะคะเจ้าของวันเกิดใส่ชุดสีทองเลยนะคะ
น้องวันดี
<laughs>
มากเลยนะคะกี่เชือกนะ ประมาณ10 กว่าเชือก มีนะคะโต๊ะจีนช้างนะคะมีหลายโต๊ะนะคะ
ไม่ยังไม่ได้นับน้ำคนกับน้ำคนเลย
สวัสดีทุกท่านนะคะ
2 3 4 5
ครบ5 ปีนะคะ
เอ็ดเดือนไหน
5บอกคุณยาย ไอ้ครบ5 ปีบอก
ครบ5 ปีนะคะ
ครบ5 ปีนะคะ ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะให้น้องวันดีนะคะ
สันวันเกิดสวัสดีค่ะ ตื่นตามนะ สวัสดีจ้าแม่สวยมาแล้วนะคะ
ขอให้น้อง
สวัสดีค่ะ
ขอครบ5 ปีแล้วนะคะขอให้น้องวันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
มีทองนะคะมี
เจ้าของวันเกิดแต่งชุดสวยมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ
แม่เบน น้องครีมนะคะ น้องกำลังจับอยู่นะคะ
ดูเค้กนะคะ อ้าว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนมานะคะโต๊ะจีนช้าง
วันดีจ้านี่นะคะวันดีนะคะเจ้าของวันเกิดนะคะแม่ๆค่ะ
เค้กนะคะจาก แม่เบน
แต่งชุดสวยมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะน้องวันดีนะคะแต่งชุดสวยมากค่ะ
ก็แม่แค แอปเปิล 200 ลูก แอปเปิล200ลูก ของแม่แคร์นะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะคะแล้วก็อาหาร
อันนี้
แม่ใหญ่นะคะแม่สุขนะคะทุกท่านนะคะป๋าแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่สนับสนุนโต๊ะจีนนะคะสนับสนุนโต๊ะจีนเลี้ยงอาหารช้างนะคะ
โหเต้นนะคะ
เขาเก็บให้ มาร่วมอวยพรให้น้องได้นะคะคุณพ่อคุณแม่
เหน่งน้อยนะคะทางนู้นเหน่งน้อย
ตอนนี้กำลังจัดเค้กอยู่นะคะกำลังจัดเค้กอยู่ นี่นะคะกำลังจัดเค้กอยู่นะคะ กำลังจัดเค้กอยู่นะคะ
โหเต้นนะคะ สงสัยอยากเป่าเค้กนะคะ <laughs> กำลังจัดอยู่นะคะกำลังจัดเค้กอยู่นะคะ
แม่เบนคนสวยนะคะ ก็แอปเปิ้ล200ลูก ขนมจีน อาหารช้างเลี้ยงอาหารช้างโต๊ะจีนนะคะ โอ้เต็มแล้วนะคะจะของานนะคะเต็มแล้ว
เต้นแล้วค่ะ
เต็มแล้วนะคะ
เจ้าของงานคึกมากเลย เป็นใหญ่เลย
จ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆก่อน รวม Happy Birthday ให้น้องวันดีคนสวยได้นะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าของวันเกิดเต้นใหญ่เลย เต้นใหญ่เลยนะคะ มี เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะ มาร่วมงานวันเกิดให้ด้วยนะคะก็ดีใจ
แอนเลือกอยู่ไว้นั้นไฟแท็กรถไฟแท็ก มาพี่เอ้ยมาเอ้ย
ไม่ต้องแกะบางดะเลียงกันโดโดเลย
บาแกะบาโล
ดะเลียงกันโดโดเลย
เอ็นหอกพี่ บากลำนี่
เพราะในกระดะเลียงกันโดโดจืดๆนะไม่ต้องแกะ
ไอนุ่มไหม
ให้ปิดไลฟ์เปิดทำไม อันนี้ความขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วเปิดใหม่แม่ตามแม่ควานมาด้วยนะคะอย่าลืมนะจ้องไว้เลยนะทางออมสินแฟมิลี่นะคะขออนุญาตปิดไลฟ์แป๊บนึงนะคะ แล้วพบกันใหม่นะตามมานะคะ
โอ้โฮชุดหมิงก็สวยนะคะ
เฮ้ย
<laughs> วันเกิดพี่สาวทั้งทีนะคะหมิงต้องสวยนะคะ
เลือกกับจิ้วอ่ะ
<laughs> ใช่วันเกิดพี่สาวนะคะหมิงต้องสวยนะคะสีชมพูเลยนะ
ไข่บอลตีน้ำมันมา
<laughs> โอ๊ย
มาด้วยนะคะวันนี้มา
<laughs>
โอ้ยนูเมงนะคะ
โอ้ดู <laughs>
มาในชุดเจ้าหญิงนะคะมาในชุดเจ้าหญิงสีเหลือง
สวัสดีจ้า
นะคะ
วันนี้วันเกิดใครคะวันเกิดน้องวันดีนะคะวันเกิดน้องวันดีค่ะคุณแม่เกษาค่ะ นี่นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะใส่ชุดสีทองเหลืองนะคะคุณแม่คะนี่นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะ
มาในชุดเจ้าหญิงนะคะ ร่วมอวยพรให้น้องเลือกที่แน่ที่หนึ่งม้อเนี่ย
นี่นะคะจะเป่าเค้กแล้วนะคะ
ในห้องเฮที่หนึ่งเนี่ย
สวัสดีคุณแม่เกษานะคะสวัสดีค่ะ นี่คือเจ้าของวันเกิดนะคะใส่ชุดสีเหลืองทองนะคะ
มาครบแล้วนะคะ
เกิดนะคะจองตลอดเลยนะคะแม่จ๋าอาจจะก็รุ่นหนึ่ง
ทางนู้นเป็น
นะคะ
น้องหนูเหม่งน้อยนะคะ
เจ้าของวันเกิดตื่นเต้นนะคะแม่จ๋า
นะ
จัดก่อนเลย
คะมาร่วมอวยพรได้นะคะคลิปจากแม่แพรนะคะ
โอ
แม่เบนคน้สวยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลย
เค้กมีเค้กด้วยนะคะ
อ้าว
เกิดเลยนะคะ
Happy Birthday น้องวันดีนะคะ Happy Birthday to you <laughs>
เดทูยู
เอา
เอา
โอ้วันนี้
<laughs>
นะคะแม่คะ
วันดีเต้นรอแล้วนะคะ
โอ้โห
เหม่งน้อยนะคะ
ยังบอกกันนับเราจูยังว่าตัวแม่นับเราจูยังว่า
สวัสดีนะคะ
นะคะคุณแม่สุติมานะคะ
คุณแม่สุติมานะคะ
วันดี <laughs> วันดี
แม่เค้กกับน้องวันดีได้นะคะ
นี่นะคะน้องวันดีนะคะ อันนี้เป็นน้องครีมนะคะ แต่งชุดสวยมากๆเลยนะคะ
ภาษานะคะ
อ๋อฝึกแล้วนะคะ เห็น เพื่อนๆพี่ๆมาเยอะมากๆเลยนะคะ
น้องสุพรรษามาในชุดเจ้าหญิงนะคะน้องสาว
อ๋อ
ค่ะ เตรียมให้ได้นะคะมองยับอยู่ในหรือมั่ว
โอ้
ไอ้บอกดาพี่ออนคุยกัน
ค่ะ
ไอ้
ขอบคุณค่ะมาร่วมเป่าเค้กกับน้องวันดีได้นะคะ
ไอ้เลย เราเลยวะ ไอ้ ลองโง่เลยวะ
เพลงเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday to you นะ โอ้โหน้องพิมพ์น่ารักมากๆเลยนะคะ
เต้นแบบว่าโหดีใจกับน้องด้วยนะคะ
ขอให้น้องวันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอ้ยสีฟ้าเป็นใหม่มากจ้า
ง่ายๆโตเร็วๆนะคะโอ้
ค่อยเวิร์ดจริงๆกูดู
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้อง
สุขสันต์วันเกิดน้องวันดีนะคะโอ้โหสวัสดีสวยมากเลย
ลมแรงนะคะก็ธรรมดานะคะลมแรงค่ะเราอาจจะจุดแล้วแต่ว่า
ลมแรงค่ะ
โอ้โห
เกิดเอาก่อนแล้ว
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ตะเกียบตบได้กี่
ไอ้ชื่อไอ้มวยไอ้ปลีไอ้มวนไอ้จ่ามั่ว
อันไอจาเค
กินเร็ว
โอ้
ให้
แล้วนะคะ
กล้วยหอม
โอ้โห
อาจารย์
โอ้โห น้องครีมนะคะพี่ครีมนะคะโอ้โหพี่ครีมโอ้โหเจ้าของวันเกิดกิน
เออปะแป้งเออ
เราไหว้จ้าไอ้นอกจู้ เตอร์นอกจู้
โอ้โหเบ่งใส่ชุดยังไม่เสร็จนะคะ
เขาเป่าเค้กเสร็จแล้วหนูเบงยังใส่เค้ก
จ้า เค้กจ้าตัวจู้เนี่ย เค้กแล้วค่ะ
เค้ก เจ้าของวันเกิดนะคะ
นะคะสวัสดีค่ะน้องสาวนะคะ แอร์เจียงที่จาเลย
น้องแตงโมนะคะจอของ
โอ้ย
น้องครีม
นาซากับขวัญชัยอยู่ทางนู้นนะคะ
คุณยายกับยาได้จูเลยบ่ ยาได้จู
จ้าเลยบอก
เยอะมุจุอะ
จ้าเลย
จุจ้าเลยบอกให้วันแน่เลย
ว่าเยอะ กินเลย
นาซาอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ช้างเยอะนะคะ
ไอ้นี้คือ
เฮ้นะคะเดินลอยเออเด้
ทำเด็ก
อันนี้นำด้วยทาโร่นะคะนำด้วยพี่ช้างทาโร่นะคะ
เที่ยวจานละ
นี่จะเป็นน้องวันดีนะคะ อันนี้จะเป็นน้องวันดีตักแตกนะคะ
ต่อด้วย
นี่จะเป็นคุณยายบุญช่วยนะคะ
ของ ปลายฝันชัย
นี่นะขวัญชัยนะคะ วันนี้พาขวัญชัยมาด้วยนะคะ
มันอาบน้ำรวมถึงควานด้วยหรือเปล่าคะ
พอควานก็ส่งวัดแล้ว <laughs> นี่นาซานะคะ
มันหนาว นางงามนะคะนางงามนางงามเราดูนางงามกินนะคะ
ไม่ได้อาบน้ำเลยนี่หมายถึงคนหรือช้างเนาะ
<laughs> อันนี้บานเย็นนะคะ
ต่อด้วยพี่กฐินนะคะ
อันนี้พี่กฐินนะคะ ควานบ่าวนะคะ <laughs> มาแล้วนะคะ
แอปเปิ้ลช้าง
รถเดมุดทางแน่รถเดมุดระวังอีบ้านเย็นเลยละ อย่าจีเรียบไอ้นายสาวเด้อ โอ้โหขวัญชัยนะคะ <laughs> สายกินนะกินเร็วมากนะคะขวัญชัยนะคะนาซาจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> บานเย็นนะคะ
ฟังแท้แล้วมอง
<laughs> โอ้โหขวัญชัยหัวกล้วยเลยนะคะขวัญชัยบอกว่าโอ้ยวันนี้ ผลไม้เยอะจังเลยนะคะ <coughs> ทำไมผลไม้เยอะจังเลยวันนี้นะคะนะ <laughs> ขวัญ นี่เป็นไรสดอะ
ไล่สด ร่วม
<laughs> และนาซานะคะ ทาโร่นะคะยายน้ำมนต์นะคะ นาซาทานเร็วๆอย่ายอมแพ้นะ <laughs> นี่นะคะนาซานะคะเห็นไหมคะนี่เชือกนี้นะคะนาซานะคะขวัญชัยอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ มาทั้งนาซาทั้งขวัญชัยเลยนะคะ บุฟเฟ่นะคะวันนี้นะคะโอ้โหนาซานะคะไม่ยอมเลยนะคะไม่ยอมใครเลยนะคะไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะเรื่องกินนะคะเรื่องใหญ่นะคะสำหรับนาซากับขวัญชัยนะคะแม่ๆค่ะ <laughs>
วันดีนางวันดีเนี่ยทั้งกินทั้งหอมจริง
โอ้น้องครีม
ค่ะ
ส่วนทางนี้จะเป็นน้องครีมนะคะ น้ำเพชรแตงโมพังเปิ้ลแล้วก็น้องเอ็นรถถังนะคะ นู้นไม่หวันไม่ทราบว่าชื่ออะไรเนาะ
คุณปู่ทองคำเหรอ
เน่เน่
คุณปู่ทองคำแม่น
พอดีจะมุมาดิ
เนาะ
เนาะ
เหม็นทองคำปูทองคำ
คุณปู่ทองคำนะคะ
ไม่เจอเมย์คุณนอเมเดล
ดูนอนไม่เดิน
เออ อะไรครบช่อง
เดินทางมากินวันเกิดคุณหลานนะคะ
อะไรเดลช่อง
อันนี้นะคะ นี่นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะนี่เป็นน้องสาวนะคะ
โอ้ยดูนะคะน้อง ใส่ชุดสวยมาเลยนะคะน้อง
วันเกิดน้องพี่สาวนะคะหนูเบ่งต้องจัดเต็มนะคะ ใส่ชุดสวยไม่แพ้เลยนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่
อันนี้เจ้าของงานวันเกิดนะคะมาร่วมงานกันมากมายเลยค่ะ
ให้น้องแล้วก็ เลี้ยงทีมช้างนะคะเลี้ยง
ใช่เลยค่ะ
พี่น้องชาวช้างที่มาร่วมอวยพรให้น้องวันดีนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นี่คือเจ้าของงาน
ก็เลี้ยงทีมนะคะ เลี้ยงทางควางนะคะ เลี้ยงทางควางทางช้างนะคะ
ทางนู้นนะคะจะเป็นขนมจีนนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ จะเป็นขนมจีนนะคะ เลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งช้างนะคะ วันนี้นะคะ
นี่แก๊งนะคะ
น้องสาวเอามาในชุดยาหญิงนะคะ
นาซาทานไม่ยอมแพ้ใครเลยนะคะแม่ๆค่ะ
ตรงกว่า
ไอ้กลาเลยเว้ยการกินอิสระดูให้นึกว่ากล้าหรือบ่ ทำแรกกำลังจัด
โดยนูนาซานะคะ
ก็จะเป็น สามชุดแดงโอ้ยโบสวยๆนี่จะเป็น
แม่ควานก็จะขออนุญาตปิดทำการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะ
หกโต๊ะนะคะหกโต๊ะนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
หกโต๊ะได้หกโต๊ะนะคะ วันนี้น้องสุพรรษาจัดเต็มให้พี่สาวนะคะ ด้วยดูนะคะ
ขออนุญาตปิดทำการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ